งาบอกงากมากเดี๋ยวเสื้อฮะ
มากมากมากนะ
มาก หันหน้ามาดีๆหันหน้ามาให้เบิ่งเลยแม่โอ้ยเพิ่นใส่เสื้อ เพิ่นติดกระดุมบ่ถึกเห็นหรอ ติดบ่ถึกนี่ มันเบี้ยวทางใต้เบิ่งทางใต้พุ่นติดแต่ใต้ขึ้นมามันจึงถึก เห็นหรอ เห็นหรอ
เอาตรงนี้
<laughs> เพิ่นไปโซโม่อะฮะ
น้องชมดีอันนี้ค่ะ
พูด น้องอย่างเกาะ
ชมดี
สมดี
เออ
สาวแค่ชื่อจริงอะชื่อสมดี
เออชื่อแท้ชมดี
ชื่อชื่อสมดีว่าชื่ออันนั้นเนี่ยอันนั้นได้สมหยัง
อันนี้กองนี้
กองนี้
อืม
กองนี้เอ้ยได้สะ
ผามีเอื้อยค่ะ
ผามี ผาเอ้ยชื่อผาเมียอ้ายผู้นึงเด้
ไอ้ดาวี
ดาวีบอด ดาวีผาผามีดาวีกองมี อันไม่อย่างก็เฮ้ยสมดี ปาดครอบครัวสระอี
ใส่สลีมาเลยครัวพวกกับสลี
ครบเปิด เออ พวกนี่ชื่อหยังพวก
ท้องดี
ชื่อทองดี
ทองดีเบ้เด้บัดนี้
ทำมา
คำมา
อ่านคือบอกคำมี
ยัง
สบายดีทุกคน มาเบิ่งดูใส่เสื้อใหม่แล้วงามขนาดมาเร็ว
น้ำใช่น้ำไม่ได้อาบด้วย
มาเร็ว ข้ามมาเบิ่งดีๆ
อ่ะไทยมาบอกอ่ะไทย
ออกมาพี่ย่างออกมาพี่
ผมกับบีหัวน้อง
ป้าคือข้ามสูงนะข้ามต่ำๆเออออกมา <laughs> ป้ามันงามออกงากมากเดี๋ยวเสื้อฮะ
มากมากมากนะ
มาก หันหน้ามาดีๆหันหน้ามาให้เบิ่งเลยแม่โอ้ยมันใส่เสื้อ เพิ่นติดกระดุมบ่ถึกเห็นหรอ ติดบ่ถึกนี่ มันเบี้ยวทางใต้เบิ่งทางใต้พุ่นติดแต่ใต้ขึ้นมามันจึงถึก เห็นหรอ เห็นหรอ
เอาตรงนี้
<laughs> เพิ่นไปโซโม่อะฮะ มาได้ใสเจ้ามาได้ใส
มาแต่ลิ้น
มาตะลิ้นมานะ
มาแต่ลิ้น เอ็ดมาให้กระดุมหันมันบ่ถึกเห็นหรอทางใต้หันติดแต่ใต้พุ่นขึ้นมา
ไม่ติ้งไม่มันบ่ทึก
อืม โอ้เพิ่นมา ป้าไปเอามาแต่ก็เลิกฟืนเจ้าคือหลายแท้
โอ้ยเงินจะเฮ็ดอันเวียกอัน พอเสียแล้วได้ใจเฮ็ดบุญแจก
อ๋อเพิ่นสิมาเอ็ดบุญแจกเอา
เออ
ฟืนมาแต่ทางเด้อนี่
เออมาแต่ผู้ ป้าผู้
อ๋อฟืนเก่าอ่ะ ฟืนน้ำท่วมเนี่ยเหรอ
เรื่อย
พื้นเก่ามันตายแล้วเก็บเอา
รถไถเจ้าเหรอ
ฮะ
รถไถเหรอ
รถถอยให้เลยถอยเล่าเลย
อ๋อ
เออรถไถผัวชื่อป้าไว้ให้
อ๋อบัดนี้ผู้ใดครับบัดนี้
ให้ไทยบ้าน
ให้ไทยบ้านครับให้อ๋อ
เออ
ลูกเป็นลูกเลยครับ
เจ้าคันนี้ออกไปไปผู้ไปอันนะ
ไปใช้
ไปเจอเมื่อกี้นี่
บ่
ไปบ้านด่าง
ไป
อืม
ขี่รถไป
ขี่เรือ
ขี่เรือข้ามไปเหรอ
เออ
อ๋อนี่มันอยู่ตรงข้ามบ้านด่างเหรอ
บอกพายไปเลยขึ้นเหนือเหนือพุ่น
ขึ้นไปอีก
เออ
แล้วรถข้ามขึ้นตรงนั้น
ข้อบ้านนั้นละบ้านหาด
อ๋อไปฮอดบ้านธาตุก่อนแล้วรถข้ามไปอีก
ไปฮอดบ้านหาดแล้วเราฮอดบ้านนาง
ไกลเยอะนี่ขี่เรือไปอีกเป็น เป็นลักเลยเหรอ
เออเป็นลัก
อ๋อก็นึกว่าเพิ่นข้ามไปทางพุ้นว่าอยู่มันทางไกลทางพูนทางไกลเนาะ
ความเมะไม่ได้ความเมะพายเรือลูก
อ๋อนี่มันมีน้ำ
เออเมะคือขี่เรือหางน้ำขาว
เซบั้งไฟเนาะนี่เนาะ
เออเชบางไฟ
ไปนี้แหละละขึ้นหันบันดาหัน
เมะไปน้ำขาวเมะมันมีเรือ
อ๋อ บ้านนี่ฮะต้องมีต้องมีเฮือทุกหลังเพราะว่าน้ำท่วมตลอดท่วมทุกปี
ไปน้ำไทยบ้าน เออ นี่เรือแบบนี้
เว้ย ติดแล้วบ่นึกว่าใส่เสื้อซ้อนเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อซ้อนเลย มันใส่เสื้อนี่เลยคักเนาะ
เออเฮือนยองเลย
งามเนาะ โอ้ยน้ำบ่อาบเฮ้ยผู้สาวน้อยนี่
งามขอบใจเด้ออะไร มื้อหน้ายังเอามาให้งามๆเด้อ
สาวแค่นี่ รอบนั้นเอามายุเพิ่นผบ่อยู่จักคนก็เลยให้คนอื่น
เออไม่ได้มาแม่ไม่ได้อยู่เรือน
เพิ่นไปเฮียนเบิดมื้อหน้าที่มารอบก่อน
เพิ่นไปเฮียน เขาไปเฮียนหมดเนี่ย
เออ บ่ไปอยู่เฮียนเลย
แม่ไม่ได้อยู่เรือน อันนี้เลยแม่มาแต่บ้านดัง
บ่ได้อาบห้องน้ำมื้อนี่หาแม่นบ่
บ่
บาปเลย
บ่อาบก็บ่ให้นอน
เฮ้ยนะ
อาบน้ำร้อนจึงน่าจะต้มเอา
สะอ่อนทรงผมเพิ่น หน้า
เจอทุกคน
<laughs> มาเห็นเทื่อใดก็เห็นแต่แบบนี้เลยเดี๋ยวนี้
อ่าเห็นแบบนั้นแหละมันไฟบีให้มัน
เอ้ ย หน้าเพิ่นหั่นนะ <laughs> ปานนั้นผมเป็นสาวแหละ
อย่าเฮ็ดเด้อรถไหลลง
เว้าเป็นก้อนหมู่เบิดบ้านนี่เอาเอาเพิ่นสิตก
รถไหลเด้อรถไหลเด้อรถเพเด้อเอา
พอพอพอ
บ่แม่นบ่แม่น เพิ่นเอาเขียดตีปากเหรอแต่น้อยนี่
ฮะ
คือเว้าเป็นก้อนหมู่เสียดอกนี่นะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่บ่เว้าได้มื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยเว้าได้เพิ่นฮู้
เอ้ ยว่าเป็นแล้วค่ะแม่ก็ยังว่าเป็นผู้เดียว
ผู้ฮู้ผู้เดียวผู้ดี
อืม
ขนาดพวกเขาเขาด่าพวกเขายังเก่งนะ
หนึ่งสองสาม
เจ้าหาอ๋อ
โดย
เจ้าด่าฮอดพ่อผู้ ปาด <laughs> เก่งเด้อ อืมเดี๋ยวก่อน
เอามันบอกให้ ให้พ่อกะ บ้าปากดังเลยหลักไล่นี่คู่หมูแดงใช่ได้เอ้ยคู่หมูแดงจะค่อยบ่
อ๋อ
เจ้าไปบ่ได้แหละค่อยคู่ที่เจ้าต่อได้ป่ะ
เถีย เถียงเลยติ
เออ
เถียงตันตาเห็น
ค่อยคู่ที่เจ้าต่อได้เราเอา
อืม
พวกบ่ปากระเบ้อเอาแต่ฉันเลยลูก
นอนเอ็นนอนนอน
อืม ทุกคนอันนี้ ครอบครัวน้องแคะ
เขาบอกอีกเทื่อหนึ่ง
น้องดำ เนี่ยครับ
เขามาเจ้าบุญ
นะ
น้องดำน้องชมดีอันนี้ค่ะ
พูด น้องอย่างก็
ชมดี
สมดี
เออ
สาวแคะชื่อจริงอะชื่อสมดี
เออชื่อแท้ชมดี
ชื่อชื่อสมดีว่าชื่ออันนั้นเนี่ยอันนั้นได้สมหยัง
อันนี้กองนี้
กองนี้
อืม
กองนี้เอ้ยได้สะ
ผามีเอื้อยค่ะ
หามี
ผามี ผาเอ้ยชื่อผามีอ้ายผู้นึงเด้
ไอ้ดาวี
ดาวีบอด ดาวีผาผามีดาวีกองมี
อืม
อันไม่อย่างก็เฮ้ยสมดี
ดี
อืม
ปาดครอบครัวสระอี
ใส่สลีมาเลยครัวพวกกับสลี
ครบเปิด เออ พวกนี่ชื่อหยังพวก
ท้องดี
ชื่อทองดี
ทองดีเบ้เด้บัดนี้
ทำมา
คำมา
อ่านคือบอกคำมี
ยังมันได้จุดหน้าว่าจะ
ยังบ่ได้เนาะอันนี้เนาะ
อืม
คำมา
อ้าวออกนะ
ลูกคือบ่ สมมา ลูก
เอาไว้ร้าน
สมดีสมดี
ไว้ละเอาไว้ร้านกูมา
เอาไว้ให้หลานสมมาเนาะ สิ้นเพิ่นเหรอนี่อ๋อ
โดย
ป๊าดถือได้สิ้นงามแท้
หนึ่งสองสาม เอาเฮ็ดเฮ็ด
อ่า ทุกคนเดินเฮือนเพิ่นก็กว้างๆเนาะ
เอ
หรอ
อ
สุดผู้ อันนี้ค่ะคอกหยังคอกควายเหรอ
ขอด้วย
ถ้าไปกันเลยเบิด
ปอย
ปล่อยเหรอมีจักตัว
มีสองตัว
มีสองตัวนี่เหรอเสียงมานี่
ฮะ บ่ได้เสียงควายเขาควายเขาอยู่ป่า
อันนี้ของ อ๋อปล่อยไปเลย
เออ
ห่วยบัดมันเฮี้ยได้สะ
ทางเช้านี้
บ่เหี้ยแหละ
ไปนำ
เออ
ไปนำตลอด
มาได้เช้าได้
อ๋ออยู่นี่เพิ่นเลี้ยงปล่อยนะทุกคนเราเลยสังเกตได้ว่า หัวนี่ข้าเจ้านี่ก็ต้องดูแลเอง
เออ
คือต้องเอ็ดหัวแบบที่แบบนี้เลย
เอ็ดหัวให้เธอเอ็ดลูกเอ้ยได้ลูกเคยก่อน
อ๋อ ป่าเพิ่นปลูกหมักสลีบ่นะโอ้เพิ่นฮดหมักสลีเท่กันนะทุกคน
ก่อนยังเฮ็ดหัว
อ๋อ ลูกเขยคนใดคนสมดีนี่เหรอ
เอาลูกเคยผู้ใหญ่คนดำคนแล้วคนชื่อดำคนละ
อ๋อ สาวดำคนละติ
เออลูกเคยผู้นี้จังแล้วนางเฮิงแหละผู้นี้
<laughs> นึกว่าผู้นี้ <laughs> เออ
แม่บุญมาลายตายก่อนไปจ้า
เออ
จักสิทับ
อ่ะ
อยู่เอาหลานก่อนเลยเนาะ เอาหลานให้มันคู่คนก่อนเลย
เอาลายคู่คนก็แล้วคันแม่ขอได้เดี๋ยวนี้
เออ
ว่าเสียบน
ฮะ เป็นหยังขาดล่ะ
ค่ะ
อันไหน ใช่มันเป็นหูเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
มันบ่แม่นมันขาด
หมดมา
<laughs> มันถอดกระดุมได้นี่ถอดแม่นหยังเกาะนี่เอิ้นมันแต่ก่อนนี่
กระติ่ง
กระติ้งถอดกระติ้งออกแล้ววะนี่ เจ้าก็ปลดกระติ้งออกแล้วก็พันมันขึ้นแหละ แต่มันบ่ได้ขาดมันอันนั้นซื่อๆเสื้อเขาขายเสื้อใหม่
เป็นมุ่นนะ อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เนาะ
ขอบคุณ
นี่ทุกคน
ขอบใจเด้อลูกเด้อให้เข้มแข็งเด้อ
แวะมาเบิ่งครับโดยโดย คือเดียวเด้อ
เออเข้มแข็งเลี้ยงแม่ แม่เด้อ
<laughs> มาเบิ่งนะครับนึกว่า
แม่เฒ่าแล้วแม่หาเงินบ่ได้
นึกว่า อันนั้นนึกว่าเพิ่นเฮ็ดหยังนะครับก็เลยมาเบิ่งเนาะสาวแค่กับสาวดำสาวดำเพิ่นแกงหน่อไม้นะครับทุกคนแม่เพิ่นก็เอาฟืนมาเปล่าเพิ่นเอาฟืนมาหลายแฮงอยู่นี่ยังใช้ฟืนนะครับตัวแต่ละเฮือนคือฟืนเป็นเท่าไหร่กองเลยอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดบุญ แจกผัวนะครับแจกพ่อ น้องดำสาวดำนะครับเพิ่น อันนั้น นี่ก็เลย เอาฟืนมาหลายๆแล้วก็ไปบอกไทบ้านว่ามาเฮ็ดบุญมื้อนั้นมื้อนี้นะครับ นี่แหละบรรยากาศบ้านๆนะแต่เฮือนเพิ่นยังบ่ได้แอบนะเอาผ้ามาบังว่ายามหนาวแต่สิหนาวเนาะ ลมลมแรงขนาดตอนนี้คือ มื้อนี้หาหนาวมันบ่ได้บ่ได้ร้อนแต่ที่จริงมันร้อนอ่ะผมว่าสิมาให้มันทันร้อนแต่ว่าพอมาจริงๆแล้วมันหนาวหนาวแฮง อ้วนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมา ปันเบิงนะครับวิถีชีวิต ไทบ้านบ้านนาเกียวนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ